วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี หกหก นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้กล่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน เพื่อลดความเดือดร้อนจากการใช้ราคาพลังงานที่อยู่สูง ตามที่กระทรวงพลังงานได้เสนอ โดยมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ประกอบไปด้วยมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกเจ็ด โดยกระทรวงพลังงานจะหารือกับกระทรวงการคลัง ในการบริหารจัดการด้านราคาใช้กลไกภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนราคาก๊าซหุงต้มในที่ประชุมก็มีมติให้ตรึงราคาอยู่เหมือนกัน ให้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม เป็นระยะเวลา สาม เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาปี หกเจ็ด โดยบริหารผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วน